โอเคค่ะ เออ รู้ตัวใช่ไหม ว่าต้องอัดไมค์ใช่ไหม <laughs> อ่ะ อยากมาวันพรุ่งนี้อีกวันใช่ไหม <laughs> หนูถามก่อน ตอนร้องได้ยินเสียงดนตรีและตัวเองไหมคะสำหรับ leader ได้ยินไหมเอาเอาเอาความจริงก่อนนะ ได้ยินนะ อ่ะอันนี้ความจริงจากครูนะคะ <laughs> ร้องเพลงไม่ได้สนใจดนตรีกูเลย นึง มีอันนึงนะอ่ะสิ่งที่ต้องบอกคือพวกเราอ่ะจะค่อนข้างดึงจังหวะนะคะ เวลาร้องเนี่ยจะดึงจังหวะ ฉะนั้นบอกตัวเองถ้าดึงจังหวะคือจมน้ำตายนะ ฮึดขึ้นมาให้ได้ฮึดขึ้นมาให้จังหวะมันยังคงที่อยู่ให้ได้นะคะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องแรกนะคะเอ่อเราจะเป็นกันแทบทุกกลุ่มเลย เรื่องของการดึงจังหวะ ฉะนั้นดนตรีได้ยิน เสียงร้องได้ยิน แต่อย่าปล่อยแบบหมายถึงว่ารู้แล้วว่าเฮ้ยฉันดึงจังหวะไป ฉันต้องแบบกระชับขึ้นมาให้ได้ อย่าร้องตามใจตัวเอง อันนี้คือข้อหนึ่งเนาะข้อสองนะคะ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดเช่นจังหวะของ leader สมมติร้องเข้ามาปุ๊บเฮ้ยเราเข้าจังหวะผิดเว้ยไหลเลย ไหลไปเลยอย่างที่อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าตะกี้เนี้ยจะมีอ่าตะกี้อย่างพี่รัชนีที่จะจะงงเฮ้ยยังไงถึงยังร้องยังแล้วทำไมไม่มีใครร้องวะอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่เป็นไรไหลไปเลยนะคะ อย่าให้เขารู้ว่าเราร้องผิด เพราะเขารู้อยู่แล้ว <laughs> แต่เราไม่ต้องแสดงออกอีก เราไม่ต้องให้เขารู้อีกนะคะ เราก็เนียน <laughs> ฉันก็ร้องของฉันไปอันนี้นะคะอ่ะอันนี้เรื่องของจังหวะนะ ทีนี้ จะพูดอะไรบ้างวะลืมอ่ะเรื่องของคำร้องคำตอนนี้จังหวะเนี่ยมันมันมีปัญหาโยงกับคำร้อง พอคำร้องผิดเราก็จะรู้สึกสะดุดใช่ไหมคะคำร้องผิดก็จะสะดุดไอ้ร้องคนเดียวมีปัญหาอย่างพี่ติ๊กเนี่ยร้องผิดกี่รอบกี่รอบแกก็ร้องคนเดียวไม่ได้ผิดกับผิดกับใครเขาเพราะผิดอยู่คนเดียว แต่อย่างร้องคู่อย่างเงี้ยพวกแบ่ง part เป็นคู่อย่างเงี้ย เวลาร้องสบตากันเลย มองหน้ากันหรืออะไรแล้วแต่ที่บอกว่าพอมองหน้ากันแล้วเจ๊งกว่าเดิม อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ขอให้แบบมีสมาธิแล้วไหลไปเลยผิดก็ผิดนะคะ แล้วก็เวลาร้องเพลง เวลาร้องผิด อย่าร้องกลับมาที่เดิม ร้องต่อไปเลยเนาะอย่างนี้อย่างป่าดุสิตจะมีร้องผิดแล้วป่ะป่าดุสิตฉันกลับไปร้องประโยคเดิมก่อนไม่ร้องไปเลยผิดก็ผิดไปเลยไหลไปเลยโอเคนะไม่เป็นไรแล้วก็เราอยู่วงประสานเสียงฉะนั้นถ้าร้องสองคนแล้วคนละเนื้อก็ไม่เป็นไรเราประสานเสียง <laughs> แต่งเนื้อขึ้นมาใหม่อย่าไปคิดมาก <laughs> เออก็ปกติร้องคนละเนื้อนี่หว่าอะไรเงี้ยอ่านะฉะนั้นถ้าผิดนะคะถ้าผิดไม่ต้องกังวลปล่อยไปเลยเซลไปเลยเพราะว่าเอาจริงนะถ้าตะกี้เนี้ยมันมีคนดูแล้วเป็นการแสดงสดจริงๆเนี่ย ออกลงจากเวทีนี้ต้องมีร้องไห้กันอะต้องแบบเสียเซลล์กันฉะนั้นไม่ เต็มที่ไปเลยนะคะทำเต็มที่นะฉะนั้นตอนนี้บอกตัวเองบอกตัวเองว่าเฮ้ยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแต่ว่าอย่าสนุกจนลืมดนตรีอย่าสนุกจนแบบลืมได้ยินเสียงตัวเองขณะร้องหรือได้ยินเสียงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เท่านั้นเองนะคะอ่ะตะกี้ part part หลังคอรัสทำดีมากนะคะโอ้ให้กำลังใจคอรัสข้างหลังก่อนเพราะเดี๋ยวต้อง <laughs> ร้องเพลงไทยอีก <laughs> ร้องเพลงสุนทราภรณ์อีกนะคะข้างหน้าก็สุดเหวี่ยงกันดีมากกลุ่มกลุ่มนี้ต้องต้องชมเชยกลุ่มกลุ่มเอ่อจีน สองคนที่เคยร้องดึงจังหวะวันนี้ทำได้ดีมาก คงจังหวะได้ดีมากอ่ะปรบมือให้หน่อย คือปกติเป็นคนแบบฮะอะไรนะ <laughs> นี่ฉัน speed เต็มที่แล้วนะอะไรเงี้ยอ่ะก็ทำได้ดีนะคะอ่ะและตรงตรงของเราเนี่ยทั้งหมดที่เหลือภาพรวมดีอยู่แล้วแต่ขออีก take หนึ่ง นะคะขออีก take หนึ่งคืออยากให้ผ่านตอนนี้พี่แซนดี้มอนิเตอร์เรื่องของโควิดตลอดเวลาเนี่ยเขาสั่งล็อกดาวน์มาเป็นระลอกระลอกคือตอนนี้เหลือกรุงเทพที่เขาไม่ล็อกดาวน์เขาเหลือเป็นจังหวัดสุดท้าย <laughs> ดังนั้นเราเราทำให้ผ่านวันนี้พรุ่งนี้เราจะได้ไม่ต้องมาอีกนะคะเอาให้จบวันนี้นะคะทนหิวข้าวหน่อยเนาะเนาะได้ไหม <laughs> ไม่หิวไม่หิว
พี่ติ๊กโอเค
พี่ติ๊กเนื้อไม่ผิดตะกี้นี้แต่ดึงจังหวะไปนิดนึงนะคะอ่ะกลับที่เดิมกลับที่เดิมใน